สวัสดีค่ะ ทารกแรกเกิดป่วยโรงพยาบาลชลบุรีนะคะ วันนี้จะมีการนำเสนอวิดีโอ การให้ความรู้และแนวทางการปฏิบัติตัวในการดูแลทารกเมื่อกลับไปอยู่ที่บ้านค่ะ โรค ทารกอาจจะมีการเจ็บป่วย เป็นโรคหรือว่าสาเหตุที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเมื่อทารกคลอดก่อนกำหนด ก็จะมีโอกาสหยุดหายใจได้ง่าย เนื่องจากอวัยวะทุกระบบของร่างกายยังไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายได้ บางครั้งตัวร้อน บางครั้งตัวเย็น ไม่สามารถดูดกลืนนมได้เอง เหมือนทารกเกิดปกติ เนื่องจากแรงดูดนมเบา การดูดกลืนยังไม่ต่อเนื่อง ติดหลับปลุกยาก ลำไส้ยังย่อยอาหารและดูดซึมอาหารได้ไม่สมบูรณ์ จึงทำให้ทารกต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลนาน มีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายกว่าเด็กเกิดปกติค่ะ การรับประทานยา ในทารกนะคะ ห้ามซื้อยารับประทานเอง ควรใช้ยาตามแพทย์สั่งค่ะ โดยปกตินะคะ ทารกคลอดก่อนกำหนด ส่วนใหญ่จะได้รับวิตามิน แล้วก็ยาเพิ่มธาตุเหล็กค่ะ ทารกนะคะ ควรได้รับยาตรงตามเวลา ขนาดถูกต้องตามแผนการรักษา นอกจากนี้ยาทุกตัวมีผลข้างเคียงของการใช้ยานะคะ อาจจะเกิดการสะสมที่ตับ จึงควรใช้ยาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ การเตรียมอุปกรณ์ของใช้สำหรับทารก เสื้อ ควรเป็นผ้าเนื้อนุ่ม สวมใส่ง่าย ตะเข็บน้อย ไม่ควรมีกระดุมค่ะ เพราะอาจจะเกิดการกดทับผิวหนังได้ การสวมใส่เสื้อผ้าควรเลือกตามสภาพอากาศ หากอากาศร้อนควรสวมใส่เสื้อผ้าบางๆ หากอากาศเย็นควรสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาขึ้น สวมถุงมือ ถุงเท้า หมวก และเสื้อผ้าทุกชนิดที่นำมาใช้กับทารกนะคะ ควรนำไปซักก่อนค่ะ ที่นอนไม่ควรนุ่มเกินไป เพราะอาจอันตรายได้ถ้าหากทารกนอนคว่ำ อ่างอาบน้ำควรแยกใช้เฉพาะสำหรับอาบน้ำนะคะ ไม่ควรนำกะละมังหรืออ่างอาบน้ำที่ใช้สำหรับซักผ้าล้างจานมาอาบให้ทารกนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดสารเคมีตกค้าง ส่งผลให้เกิดอันตรายกับลูกน้อยได้ค่ะ สบู่ แป้ง ยาสระผม น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างขวดนม ควรเป็นของใช้สำหรับเด็กอ่อนนะคะ การใช้ขวดนมหรืออุปกรณ์ปั๊มนม ควรล้างด้วยน้ำยาล้างขวดนม แล้วต้มในน้ำที่เดือดประมาณ สิบห้า นาที เพื่อเป็นการป้องกันการติดเชื้อ ห้ามใช้วิธีการลวกน้ำร้อน เพราะไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ค่ะ การเตรียมสถานที่ ห้องที่ใช้เลี้ยงทารก ควรมีอากาศถ่ายเทดี หลีกเลี่ยงฝุ่น ควันบุหรี่ รักษาความสะอาด ระมัดระวังยุง มด และแมลงต่างๆ อากาศไม่ควรร้อนและก็เย็นเกินไปนะคะ สามารถเปิดพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศได้ แต่ให้หลีกเลี่ยงทิศทางลมที่มาโดนทารกโดยตรง เครื่องปรับอากาศควรปรับอุณหภูมิไว้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศา บรรยากาศเงียบไม่มีเสียงดังเกินไป ควรงดเลี้ยงสัตว์เลี้ยงภายในห้องที่ทารกนอน เพื่อป้องกันการติดเชื้อ ในระยะ สาม เดือนแรก ควรหลีกเลี่ยงการพาทารกออกนอกบ้านเพื่อป้องกันการติดเชื้อ หากญาติที่มาเยี่ยมมีอาการเจ็บป่วย ควรหลีกเลี่ยงการอุ้ม หรือใกล้ชิดทารก หรือผู้ที่มาเยี่ยมควรมีการล้างมือและสวมแมสก่อนเยี่ยมทารกเสมอค่ะ แนวทางการตรวจตามนัด ถ้าหากลูกน้อยนะคะ มีนัดตรวจติดตามอาการนะคะ คุณแม่นะคะ ควรจะพาน้องมาตรวจตามนัด ให้ตรงตามวันเวลาที่แพทย์นัดทุกครั้งนะคะ การดูแลต่อเนื่อง ในทารกคลอดก่อนกำหนดหลังกลับบ้าน ควรระมัดระวังเรื่องต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ภาวะอุณหภูมิกาย มารดาควรมีปรอทวัดไข้ และรู้วิธีการวัดไข้ที่ถูกต้อง ภาวะตัวเย็นสามารถแก้ไขได้โดยการห่อตัวห่มผ้า ใส่ถุงมือถุงเท้าให้กับทารก ส่วนภาวะตัวร้อน มีไข้ ควรเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกต้อง ก่อนแล้วจึงนำทารกมาพบแพทย์นะคะ การประเมินการดูดนม กระเพาะอาหารของทารกมีขนาดเล็ก หากทารกหลับควรปลุกให้ทารกดูดนมทุก สาม ชั่วโมง วิธีการสังเกตว่าทารกดูดนมแม่ได้เพียงพอหรือไม่ ควรสังเกตจาก หนึ่ง ทารกควรปัสสาวะ หกถึงเจ็ด ครั้งต่อวัน ลักษณะปัสสาวะจะต้องมีสีเหลืองจางปริมาณมาก สอง ทารกควรอุจจาระอย่างน้อยวันละสามครั้ง ลักษณะต้องมีสีเหลืองเป็นเนื้อมากกว่าน้ำ สาม การนอน หลังดูดนมแม่ทารกต้องได้นอนมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ วัคซีน เมื่อจำหน่ายทารกกลับบ้าน ทางโรงพยาบาลจะฉีดวัคซีนป้องกันวัณโรคให้ทารกสองชนิด คือ หนึ่ง วัคซีนป้องกันวัณโรค หนึ่งเข็มที่หัวไหล่ด้านซ้าย มารดาควรกลับไปสังเกตอาการต่อ ถ้าหากมีตุ่มหนองขึ้นที่บริเวณหัวไหล่ ห้ามแกะห้ามแคะ ถ้าหากตุ่มหนองแตก ให้ใช้สำลีสะอาด ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว เช็ดทำความสะอาดได้เบาๆนะคะ หลังจากนั้นแผลก็จะแห้งหายไปเอง สอง วัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบี หนึ่งเข็ม ทารกควรได้รับวัคซีนต่อเนื่องจนกว่าจะครบสามเข็ม ในการรับวัคซีนแต่ละชนิดนะคะ มารดาสามารถดูได้ในสมุดสีชมพู หน้าบันทึกวัคซีนค่ะ สามารถไปฉีดได้ที่บริเวณสถานีอนามัยใกล้บ้าน โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือคลินิกใกล้บ้าน ตามที่มารดาสะดวกได้เลยค่ะ การดูแลสุขภาพ การดูแลความสะอาดของร่างกาย การอาบน้ำ ควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ก่อนให้นมหรือหลังให้นม สองชั่วโมง เพื่อป้องกันการสำรอก สถานที่อาบน้ำไม่ควรมีลมโกก เวลาอาบน้ำไม่ควรเกิน สิบ นาที น้ำที่อาบควรเป็นน้ำอุ่นนะคะ หากสะดือไม่หลุดให้เช็ดตัวแทนการนำทารกลงกะละมังอาบน้ำค่ะ การสระผมควรสระอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งตามความเหมาะสม การทาโลชั่นเด็กอาจจะแพ้ได้ให้สังเกตอาการ ถ้าสะดือยังไม่หลุดให้เช็ดสะดือด้วยสำลีแอลกอฮอล์ และเช็ดตาด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วค่ะ การดูแลทั่วไป อันตรายนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกน้อยตัวเย็น อาจจะทำให้เกิดภาวะท้องอืดซึมไม่ดูดนม และจะส่งผลต่อการย่อยอาหาร การหายใจ หากทารกมีความผิดปกติ ควรไปพบแพทย์ การติดตามการเจริญเติบโต ในสัปดาห์แรก น้ำหนักทารกจะลดลง และเพิ่มในสัปดาห์ที่สอง น้ำหนักจะเพิ่มเท่าแรกเกิด และหลังจากนั้นจะเพิ่มวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม หากทารกน้ำหนักเพิ่มขึ้นน้อย อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการให้น้ำนมว่าเพียงพอหรือไม่ โดยทั่วไปทารกคลอดก่อนกำหนด การเจริญเติบโตจะทันเด็กทารกคลอดครบกำหนดเมื่ออายุ สองถึงสาม ปีค่ะ การประเมินพัฒนาการ ในทารกคลอดก่อนกำหนด ควรประเมินพัฒนาการตามรายละเอียดในสมุดสีชมพู สมุดฝากท้องของคุณแม่ค่ะ หรือสามารถตรวจสอบพัฒนาการของทารกได้ตามสมุดพัฒนาการที่ทางโรงพยาบาลให้ไปค่ะ การสังเกตอาการผิดปกติ ตัวเหลือง ภาวะตัวเหลืองเป็นอาการผิดปกติ โดยเราจะสังเกตเริ่มจากบริเวณใบหน้า ลำตัว ฝ่าเท้า เปลือกตาล่าง ถ้าเหลืองมากขึ้น ทารกจะซึม ดูดนมน้อยลง ให้รีบพามาพบแพทย์นะคะ ไข้ ตัวร้อนเริ่มที่อุณหภูมิมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา มารดาควรมีปรอทวัดไข้และทราบวิธีการวัดไข้ ถ้าไข้สูง เท่ากับหรือมากกว่า สามสิบแปด องศา ควรเช็ดตัวลดไข้ สิบห้า นาที หลังจากนั้น สามสิบ นาทีวัดไข้ซ้ำ เพราะถ้าไข้สูงมากกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศา ทารกอาจชัก ถ้าอาการไม่ดีขึ้น ควรรีบพาไปพบแพทย์นะคะ ท้องผูก พบในทารกที่เลี้ยงนมผสม มารดาควรตรวจวิธีการชงนมว่าถูกต้องหรือไม่ และไม่ควรให้น้ำหลังจากดื่มนมนะคะ หากไม่ดีขึ้นควรเปลี่ยนนม ทารกที่ดูดนมมารดา อาจจะมีการถ่ายเละๆ หกถึงแปด ครั้งต่อวันได้ สีอุจจาระจะเป็นสีเหลือง มีเนื้อพอๆกับน้ำ ถือว่ายังคงปกติอยู่ เมื่ออายุสองสัปดาห์ขึ้นไปจะถ่ายน้อยลง การถ่ายเหลว คือการถ่ายอุจจาระที่มีน้ำมากกว่าเนื้อ ร่วมกับมีหน้าท้องบวมแดง หรือทารกร้องกวน ควรรีบนำทารกไปพบแพทย์ ท้องอืด พบได้เนื่องจากกล้ามเนื้อหูรูดกระเพาะอาหารไม่สมบูรณ์ หลังให้นมควรจัดท่านอนตะแคงซ้ายประมาณหนึ่งชั่วโมง ถ้าท้องอืด ร้องงอแง ไม่สบาย อาจเกิดจากการดูดนมไม่ถูกต้อง ดูดนมมารดาไม่ถึงลานนม หรือดูดจากขวดมีลมเข้าจุกนม ควรอุ้มทารกพาดบ่าไล่ลมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังให้นม หากทารกอาเจียน ควรรีบจับนอนตะแคงทันที เพราะถ้าทารกสำลักนมอาจจะทำให้เกิดอาการปอดอักเสบได้ค่ะ น้ำมูกไหล หายใจไม่สะดวก ใช้ไม้ผ่านสำลีเช็ดจมูก หรือใช้ที่ดูดน้ำมูก ลูกสูบยางแดง ดูดน้ำมูกออก ดูแลให้ความอบอุ่นกับทารก และนอนศีรษะสูงเล็กน้อย หากไม่ดีขึ้น มีไข้ หายใจเหนื่อย หายใจเร็ว มากกว่า หกสิบ ครั้งต่อนาที ปีกจมูกบาน หรือหายใจเสียงดัง ควรทารกพบแพทย์ค่ะ ในปากเป็นอาการปกติ ส่วนใหญ่จะพบในทารกที่ให้นมผสม วิธีการทำความสะอาดนะคะ มารดาล้างมือให้สะอาด ใช้ผ้าสะอาดหรือผ้าก๊อซชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว และพันรอบมือเช็ดทำความสะอาดในปากให้น้องนะคะ หากฝ้าในปากไม่ลดลง ไม่ดีขึ้น ควรนำทารกไปพบแพทย์นะคะ ไม่ควรจะนำไปกวาดยาบ่งละ สะอึกเป็นอาการที่พบบ่อยในทารก หลังการดูดนม ซึ่งจะหายได้เอง และที่สำคัญขณะสะอึก ไม่ควรนำทารกนอนราบ เพราะอาจจะทำให้ทารกแหวะนม และสำลักนมได้ ควรอุ้มทารกให้ศีรษะสูงขณะที่สะอึก จนกระทั่งหยุดสะอึก จึงค่อยจัดท่านอนนะคะ ตามีขี้ตา วิธีการดูแลนะคะ ก็คือใช้สำลีสะอาด ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว เช็ดจากหัวตาไปหางตา สำลีหนึ่งก้อนใช้แค่หนึ่งครั้งนะคะ หากไม่สะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหม่ หากทารกตาแดงหรือตามีขี้ตามากขึ้น ควรมาพบแพทย์ค่ะ สถานที่ที่สามารถให้การช่วยเหลือ แนะนำสถานีอนามัยหรือคลินิกใกล้บ้าน หรือหากมีอาการฉุกเฉินสามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ที่ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ อาหารที่เหมาะสม นมแม่เป็นนมที่เหมาะสมในการเลี้ยงทารก เนื่องจากมีสารอาหารครบถ้วน ย่อยง่าย มีภูมิคุ้มกันโรคสูง ในระยะแรก ทารกไม่สามารถดูดนมมารดาได้ มารดาควรบีบน้ำนมให้สม่ำเสมอ เพื่อให้ทารกได้รับนมแม่อย่างต่อเนื่อง เมื่อทารกน้ำหนักมากขึ้น สามารถดูดนมแม่ได้ จะนัดมารดามาฝึกให้นม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนกลับบ้าน มารดาควรฝึกการบีบน้ำนมแม่ให้ถูกต้องและสม่ำเสมอตามคำแนะนำ หากสงสัยควรปรึกษาพยาบาล เพื่อการบีบเก็บน้ำนมแม่ได้ถูกต้องสะอาดป้องกันการติดเชื้อของลูกน้อยค่ะ ระยะเวลาในการเก็บน้ำนมแม่ เก็บที่อุณหภูมิห้องมากกว่า ยี่สิบห้า องศา เก็บได้ หนึ่ง ชั่วโมง เก็บที่อุณหภูมิห้องน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศา เก็บได้ สี่ ชั่วโมง เก็บในตู้เย็นช่องธรรมดา เก็บได้ สี่ วัน เก็บในตู้เย็นช่องแช่แข็งที่เป็นตู้เย็นประตูเดียว สามารถเก็บได้ สอง สัปดาห์ เก็บในตู้เย็นช่องแช่แข็ง ตู้เย็น สอง ประตูนะคะ สามารถเก็บได้ สาม เดือน และเก็บในกระติกน้ำแข็ง สามารถเก็บได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่ง วันค่ะ